นะครับ เดี๋ยวมา รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็น Piper ของ ตัวผมเองแล้วกัน <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็น Piper ที่ผม แปลงเป็นขาล้อแบบเทรนเนอร์นะครับ จะไม่ได้เป็นเทนไอตัว Piper แบบปกตินะครับ ก็คือทำไว้เล่นๆนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมเพิ่มตัวไอ้นี่เข้ามานะครับ เป็น option นะครับ เป็น flap นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น aileron นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น flap นะครับสองข้าง เดี๋ยวรอชุดไฟนะครับ เดี๋ยวรอสั่งชุดไฟมาลงนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ผมไปแกะเอาตัวเก่ามาใส่นะครับ เป็น2217นะครับ1,200ใบ10ใบ10คูณ5นะครับ เป็นใบ E นะครับ spinner ก็40ขนาด40มิลนะครับ คร่าวๆนะครับ นี่ครับรอชุดไฟครับ รอของงบซื้อชุดไฟมาใส่นะครับ <laughs> เป็นแฟบนะครับสำหรับตัวนี้ ในกรณีที่นะครับ ใครต้องการที่จะ เพิ่มแฟบนะครับ ก็คือจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับตัว Piper นะครับ นี่นะครับ เป็นแฟบเป็น option นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดู เปิดได้เยอะพอสมควรนี่นะครับ คือถ้าเปิดแบบนี้ก็คือจะเป็น air brake แล้วนะครับ คือจะไม่ใช่แฟบแล้วนะครับ ถ้าเปิดเยอะขนาดนี้ คือจะใช้เบรกต้านอากาศแทนแล้วนะครับ ส่วนตัว aileron ก็ เปิดได้เยอะครับ บานใหญ่ บานค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็ ความกว้างนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่5เซน ปกติจะอยู่ที่4เซนนะครับ ถ้าเป็น aileron ปกติ เพราะว่ามันตัดทำแฟบไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มพื้นที่ เวลา control มันจะได้ ตามมือนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เปิดได้เยอะนะครับ เวลาเล่นเล่นท่าเล่นอะไรต่างๆนะครับ มันจะได้หนึบกว่าถ้าตัวนี้มันเล็กมันก็จะ ไม่ติดมือเท่าไหร่นะครับ เวลาเราบินเล่นท่า เพราะว่าเราตัดแฟบไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับใคร ที่ต้องการก็สั่งเพิ่มได้นะครับ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งในกรณีที่เราทำแฟบอย่างนี้นะครับ คือสายไวมันจะใช้สองเส้นนะครับ สำหรับตัว aileron แล้วก็ตัว แฟบนะครับ ตัว aileron มันจะใช้สายไวหนึ่งเส้น แล้วก็สายต่อ servo อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือจะมีสายพ่วงอยู่สองเส้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นสายไวแค่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี ตัว horn นะครับ horn ที่เพิ่มขึ้นมาสองตัว horn แล้วก็ตัว stopper นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ ก็เลยเป็นที่มานะครับทำไมมันจะต้องเพิ่ม นะครับ ในเรื่องของราคา สำหรับลำที่ใส่แฟลปนะครับ เดี๋ยวรอชุดไฟประกอบเสร็จเดี๋ยวจะบินทดสอบอาการให้ดูครับ สำหรับตัว Piper เมตร30นะครับ ติดแฟลป เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับแท่นมอเตอร์ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ ใช้น็อต ขนาด3มิลนะครับ5ตัวยึด นี่นะครับ คร่าวๆเนี่ยรอดัดขาล้อ เนี่ยครับรอดัดขาล้อมาใส่ นะครับ ส่วนด้านใต้ก็ ประมาณนี้ครับ เป็นงาน OPP ทั้งหมดนะครับ ที่ผมทำ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ พลาสติก PVC แข็งๆ นี่ครับ แข็งมากครับ โอเคครับ